สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพิเชษฐ์คลิปนี้นะครับ ตั้งชื่อตอนว่า คุยเฟื่อง เรื่อง เหรียญของหลวงพ่อครูบาวังรุ่นแรกกันนะครับว่า มี หลายๆท่านนะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับว่า เฮ้พี่ เหรียญ ระหว่างเปียกทองกับ ถมทองอ่ะ อันไหน ครับที่จะนิยมมากกว่ากัน โอเคนะครับผมขอตอบในคลิปนี้นะครับ ว่า คลิปที่ผ่านมานะครับผมได้แสดง ให้ดูแล้วว่า เหรียญแต่ละเนื้อ เป็นยังไงบ้างนะครับ ความหายากหาง่าย เป็นตัวสำคัญนะครับในการที่จะ รู้ถึงราคา ครับ จริงๆแล้วนะครับ ระหว่างเปียกทองคำกับ ผมผมทองคำเนี่ยนะครับ ผม จะพูดให้ฟังนะว่า เหรียญที่เป็น เปียกทองนั้น ครับที่ผมเคยเคยเอาทดลองมา ใช้นะครับ ทดลองทำแล้วนะครับก็คือ ผมมี แฟนผมนะครับมีเพื่อน เป็นเจ้าของ อ่า <coughs> ร้านทำทองอยู่นะครับแล้วขายทองด้วยนะครับ อยู่ที่จังหวัดพะเยา นะครับ ซึ่ง เขาก็มีลูกน้องที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสกัดทองอยู่นะครับ ผมจึงนำเหรียญ เปียกทองจำนวนหนึ่งกับเหรียญ ถมทองจำนวนหนึ่งนะครับ ผมอยากทราบว่าแต่ละเหรียญเนี่ยจะมีน้ำหนัก รวมทั้งทองที่อยู่บนติดอยู่บนผิวเหรียญเนี่ยที่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ระหว่างเนื้อเปียกทองกับ ถมทองเนี่ย ต่อเหรียญก่อนสกัดออกมาต่อเหรียญก่อนว่า ทองคำที่อยู่ในนั้น จะเป็นทองคำแท้หรือเปล่า นะครับ ผม อ่าก็ให้ทางร้านทางเพื่อน ของเมียผมเนี่ย ได้ ทำการทดสอบ นะครับสกัดทอง ออกนะครับ จะได้ทองที่สกัดออกที่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับ เหรียญเปียกทองคำเนี่ย สกัดออกมาแล้วนะครับ ได้ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งกรัม นะครับ แล้วก็ และทองคำ ที่สกัดออกจากเหรียญ <coughs> ถมทองนะครับ จะได้อยู่ประมาณกรัมกว่าหรือกรัมครึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า ทองที่เปียกทอง กับ ถมทองเนี่ย นะครับ น้ำหนัก ของทองที่เคลือบอยู่บนผิวเหรียญเนี่ย ครับน้ำหนักของ ของเปียกทองไอของเปียกทองจะน้อยกว่า นะครับ แล้วทีนี้ ถามว่าเป็นเป็นทองอะไร สกัดออกมาแล้วนะครับ จะได้ ทองคำ อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด จุดอะไรเนี่ยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่านั่นคือทองแท้ละ นะครับนั่นคือทองแท้ละ ครับ ทำไม ถึงเหรียญ อ่า กะละไอเหรียญที่เปียกทองกับเหรียญที่เป็นถมทองอันไหนแพงกว่ากัน เหรียญเปียกทองเนี่ย ครับ สร้างจำนวนมากกว่า เหรียญ ที่เป็นถมทองเพราะอะไร นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง <coughs> เหรียญเปียกทองนั้น นะครับสร้างจาก ทองคำนั่นแหละนะครับ ที่ผมเคยอธิบายในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ คือการติดของผนังการติดของของทองบนผนังเหรียญเนี่ย นะครับ ไม่แน่น นะครับไม่แน่น มี มันเสื่อมสภาพทำให้การก่อนหรือการ ออกหลุดล่อนออกจาก เหรียญเนี่ยจึงมีมากกว่าไม่ทน นะครับ และสร้างจำนวนมาก นะครับส่วน เหรียญที่เป็นงานถมทองนั้น สร้างในจำนวนที่น้อยเพราะอะไร นะครับ เพราะ มันทำยากกว่าเหรียญเปียกทอง เพราะอะไร เพราะเขาต้องบดทอง ให้ผสมคลุกเคล้ากับ ปลอด นะครับ หรือภาษาเดิมๆเก่าๆโบราณเขาเรียกว่าให้ปลอดมันกินทอง แต่ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่หรือสมัยปัจจุบันเนี่ย ละลายทองคำลงบนผิวปลอดให้ทั่วถึง แล้วนำมา ทา ใช้พู่กันนะจุ่มแล้วทา ลงบนเหรียญ นะครับ แล้วทาให้ทั่วเสร็จแล้ว จึง <coughs> ทำการทาทับอีก นะครับ แล้วเอาผึ่งให้แห้ง นะครับ แล้วทาทับอีกไม่รู้สักกี่รอบ นะครับ วิธีการเช่นนี้เป็นวิธีการที่ทำให้ทอง ติดอยู่บนเหรียญเนี่ย แน่น ไม่หลุดลอกง่าย นะครับ แม้จะใช้ไปนานๆ สึกถ้าเหรียญไม่สึก นะครับกับผิวเนื้อ ทองคำมันก็จะไม่หลุดลอก ครับ ไม่เหมือนกับเหรียญเปียกทอง นะครับ ถูไปถูมาเนี่ยถูกับเนื้อหรือว่า เอามือลูบๆเนี่ย ลูบนานเข้านานเข้าก็จะ สึก ก็จะหลุดลอกออก นี่คือข้อ ข้อที่ว่า เหรียญเปียกทอง กับเหรียญ ถมทอง จึงมีราคาที่ต่างกัน อะไรที่แพงกว่ากัน และที่สำคัญที่สุด นะครับมันมีประหลอดผสมอยู่ เวลาช่างเขาทำเนี่ย เวลาเป่า เอาไล่ประหลอดออกเนี่ย ควันประหลอดมันจะฟุ้ง แล้วคนที่ทำมันก็จะสูดดมออกเข้าไป เพราะฉะนั้น คนโบราณ จึงเป็นโรคผิวโรคเลือดจางบ้างโรคผิวเหลืองไอโรค ตัวเหลืองบ้าง นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็ง ได้ง่าย นะเพราะมันเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมันเข้าตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันอันตรายปัจจุบันนี้ คือ เขาไม่ทำกันแล้วนะครับมีร้านเฉพาะเป็นร้านจิวเวลรี่เท่านั้นที่ทำ ครับเป็นงานถมทองนะครับที่ที่ทำอยู่ นะครับและก็ เป็นงานที่ ที่เขาทำเป็นงานถมเงินถมทองที่ เขาสืบทอด ตาม บรรพบุรุษของเขาครับ ที่ แหล่งนะครับแหล่งที่ผลิต นะครับแหล่งที่ผลิต งานถมทองสมัยก่อน อยู่ที่ นครศรีธรรมราชครับเป็นแหล่ง แหล่งความรู้ ต้นๆของประเทศไทยเลยตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย นะครับ ผมไปเจอผู้รู้ได้อธิบาย นะครับแล้วได้นำ เหรียญเนี่ยไปพิสูจน์นะครับ พิสูจน์อย่างนั้นยังไม่พอ ผมก็ยังเอาไปยิงเครื่องเซม ครับพิสูจน์ เนื้อโลหะว่ามันถึงยุบ ไหม ด้วยนะครับ แล้ว นำข้อมูลวิเคราะห์ทั้งหมดมารวมกันนะครับ ประกอบกับ ภาวะแวดล้อมหมายถึงตัวบุคคลที่ได้จากที่เขาบอกว่าทันหลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อมา แล้วอยู่กับเหรียญอยู่กับที่ชาวบ้านที่ไปทำบุญกับวัดมาแล้วเขาได้มา <coughs> ตรงนี้แหละครับมันสัมพันธ์กันหมด มันสัมพันธ์กันหมด ไม่ว่าจะเป็นให้ร้านทองเขาตรวจยิงเปอร์เซ็นต์ทองเป็นทองคำแท้มั่นใจแล้ว สอง ในเรื่องของผูกงานในเรื่องของอ่าเป็นงานถมทองนะครับ เป็นงานถมทองอีกนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นงานที่เปียกทอง ซึ่งอันเนี้ยคือสมัยก่อนนะครับเขาไม่กระไหลเขาไม่เรียกกระไหลเพิ่งจะมีมีเรียกมาได้ไม่นานนะนะครับกระไหลเนี่ยเป็นคำสมัยใหม่ครับสมัยก่อนเขาว่าเปียกทองถมเงินถมทองเปียกเงินเปียกทองอย่างเงี้ยเพราะนั้นกระไหลเนี่ยก็คือเขานำมาชุบเซียนที่เขาให้ความรู้ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของกระไหลจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการผูกงานที่เป็นกระไหลเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ากระไหลเป็นคำสมัยใหม่เป็นคำสมัยใหม่แต่คุณอะไปย้อนเรียกเหรียญสมัยก่อนเป็นกระไหลตามความเข้าใจทำให้ความหมายและความเข้าใจมันคลาดเคลื่อนไปแยกชิ้นงานไม่ออกนะครับแต่ทีนี้เรามานั่งคุยกันว่าเหรียญแท้เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงมีเพื่อนอีกหลายคนนะพยายามไปเอาเหรียญที่เขาว่าแท้ของเขานะมาทำการทดสอบแบบเดียวกันซึ่งมันเป็นงานชุบเอาไปเครื่องยิงเอาไปยิงเครื่องเซมเครื่องตรวจโลหะธาตุโลหะต่างๆแล้วมันไม่ตรงยุคเป็นยุคใหม่นะครับและก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่ทองคำจริงที่ติดอยู่บนผิวเหรียญเพราะฉะนั้นถึงฟันธงได้เลยนะครับว่าเหรียญที่ผมทำคลิปให้ไปเนี่ยครับถ้าใครศึกษาดีๆคุณจะไม่โดนใครหลอกง่ายๆนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยอมให้เขาหลอกก็สุดแล้วแต่สิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่กลัวบ้างเหรอที่ออกมาพูดแบบนี้ มันแล้วแต่คนเล่นหมายถึงคนจะเล่นแบบไหนคุณก็ไปเล่นแบบนั้นคุณสมัครใจเล่นแบบไหนคุณก็ไปเล่นแบบนั้น แต่สำหรับ ผมเองและชาวบ้านหรือ คณะลูกศิษย์เดิมๆ เขาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เขาไม่มีความรู้ในเรื่อง แบบนี้ ซึ่ง เขา เขาเป็นบั้นปลายชีวิตของเขาแล้วอะนะเขาไม่อยากที่จะออกมา ออกมาพูด อะไรต่างๆเขาอธิบายไม่ได้ว่า เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เขารู้ ภาวะ เหตุการณ์ในอดีตที่เขาประสบมาด้วยตัวเอง เขาอยู่ในเหตุการณ์ ในการปลุกเสกเหรียญ เขาอยู่ในเหตุการณ์ เขาอยู่กับหลวงพ่อ เห็นหลวงพ่อมรณภาพ แล้วเอาศพหลวงพ่อกลับวัด นะครับ ตรงนี้ สิ่งสำคัญที่สุดมาอยู่ตรงนี้ ผมที่ผมออกมาเนี่ยใครจะเล่นแบบไหนผมไม่ว่านะผมไม่ได้ว่าอะไร ใครศรัทธาเล่นแบบไหนก็เล่นไปนะครับส่วน ทางคณะลูกศิษย์ เดิมๆเหรียญเดิมๆเนี่ยนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อแบบไหน นะ อันนี้ก็ไม่ได้บังคับ แต่เพียงแต่ผมออกมาพูดเนี่ยก็คือ ผมไม่อยากให้เหรียญ ที่ได้จากวัดแท้ๆ กลับสูญหายไป กลับถูกใครไม่รู้ เขี่ยออก นะครับ ซึ่ง คณะลูกศิษย์เขาทนไม่ได้ นะครับ ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ไม่รู้ข้อมูล ดูไม่ออก มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผม อ่าฮะ ตรงนี้นะครับ ผมเองก็เป็นห่วงสถานการณ์ตรงนี้อยู่ นะครับ มีหลายๆท่านนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่โทรเข้ามาบอกว่า เชษฐ์ ช่วย ให้ความรู้กับคนในวงการหน่อยที่เด็กที่เขาจะมาเล่นใหม่ นะครับให้มีความรู้ความเข้าใจหน่อยบ้างไหม อ่าได้ไหมอย่างเงี้ยครับ อ่า เพราะฉะนั้น ผมพยายามสละเหรียญที่ที่ได้มาจำนวนหนึ่งนะเอาไปทำการทดสอบทั้งวิทยาศาสตร์ด้วย ทั้งหลัก ช่าง ด้วยหลายๆอย่างอย่างที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น เหรียญที่เป็นเหรียญถมทองเหรียญถมทอง จึงผลิตได้น้อยกว่าเหรียญ เหรียญอ่า เปียกเงินไอเปียกทองนะครับโทษทีเปียกทองนะครับ นั้นเปียกทองทำได้ง่ายจึงทำได้เยอะ ครับส่วนอ่า ถมทองเนี่ยเป็นงานเสี่ยงนะครับมันทำได้น้อยแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทำหลายครั้งซ้ำซากหลายครั้งนะครับตรงนี้ นะครับผม ที่ผมออก ออกมาพูดเนี่ยก็อยากจะให้ ความรู้ที่ผมทำคลิปไปเนี่ย ครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเล่นแบบไหนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ